สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้ามากิน ตำซั่วหมี่ขาวจ้า กับแคบหมูนะจ๊ะ
อร่อยมากเลย
พันคำใหญ่ๆจ้ะ อืม อร่อย ว้าว คำใหญ่ๆ
เยอะเยอะวู้คำใหญ่จัง
คำใหญ่ๆไง อืม
คำใหญ่ๆเลย
อืม อร่อยไหมคะ มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันจ้ะ แซ่บๆเลยจ้ะ อืม <laughs> โอ้ย ยุง เผ็ดไหมคะ
นิดนึง
นิดนึง ไม่น่าจะนิดแหละแบบนั้นน่ะ
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดอิงไม่เผ็ดอิงไม่เผ็ด อิงไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยจริงๆ
อิงไม่เผ็ดจริง ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยจริง
ใช่
ๆว้าวเส้นใหญ่มาก
ยาวยาวไม่ใช่ใหญ่มันบิวรู้ไหม
นี่ เส้นยาวมาก <laughs>
มันอะไร
พูดผิดพูดถูกไปแหละ
เบิดเผ็ดเบิดเลยก็ได้ แบบแซ่บ
แซ่บมาก หืม
คำใหญ่
ไม่ใหญ่เลย
พี่เบต้องมีคำใหญ่ให้ดูก่อน ตอนน้องจะคำใหญ่โชว์แล้ว อ่า
ว้าว
อ่า เป็น เส้นใหญ่ ยาวมากเลยเกือบพูดว่าใหญ่แล้ว
อืม อืม อร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ